นะคะคุณ โค้ชพูดถูกใจมาก แต่แต่พี่ขวัญเจ้า นี่คือเหตุผลว่าอย่างข้าเจ้าถึงเปิดห้องค้าต่างประเทศ ให้คนไทยได้โพสต์ฟรีขายฟรีกัน อีฉันไม่เก็บเงินสักบาทเลยนะ ไม่เก็บด้วย และหนำซ้ำนะ ในห้องค้าต่างประเทศเนี่ยพูดแล้วขนลุก ยังให้ไอเดียการทำคลิปวิดีโอ ไอเดียการค้าส่ง ไอเดียการคุยกับลูกค้าอีกต่างหาก เอาไว้ให้เพื่อนๆ คนไทยที่แบบไม่มีเวลาได้มาดูไลฟ์เซนตอนช่วงปกติห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนเนี่ย ได้มาดูย้อนหลังช่วงนั้นกันด้วย get ปะ เออ get ปะ อ่าขอบคุณ ขอบคุณ หัวใจสีส้มด้วยเจ้า ขอบคุณเจ้า คุณกัญญาลักษณ์ขอบคุณเจ้านะคะเนาะ ใครที่มาฟังย้อนหลังนะ และยังไม่ได้ลิงก์ห้องค้าต่างประเทศนะ แอดไปขอแอดมินได้ที่ Line OA @Ajintai บอกว่าขอลิงก์ห้องค้าต่างประเทศค่ะ อืม แอดมินส่งให้คุณทันควันเลย และในนั้นคุณก็ศึกษาศึกษาศึกษา ในนั้นเนี่ยเซนบอกอะไรให้ เดิมทีห้องค้าห้องนี้เนี่ยมีคนเกือบ หกพัน คน แต่เซนก็ไล่ลบไล่บล็อกคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจ คน